สวัสดีค่ะ พบกับวงดนตรีไทยจิตอาสา โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา จังหวัดกาญจนบุรีเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราจะพบกันในวันอังคารที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ทางวงดนตรีจิตอาสาผู้สูงอายุนะคะ จะบรรเลงดนตรีให้กับผู้ที่มารับบริการที่โรงพยาบาล ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาที เพื่อเป็นการ อนุรักษ์สืบสานดนตรีไทยส่วนหนึ่ง และเพื่อเป็นดนตรีบำบัดให้ความบันเทิงใจให้กับผู้ป่วยด้วยค่ะ ก่อนที่จะฟังเพลงไพเราะที่จะนำฝากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ขอเชิญพบกับคุณเมตตาวรสุวรรณรักษ์ หัวหน้ากลุ่มงานสุขศึกษา จะมาแนะนำการดูแลสุขภาพในช่วงหน้าร้อน เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะใกล้เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วเราจะขอแนะนำโรคลมแดดนะคะหรือว่า heat stroke นะคะ heat stroke เป็นภาวะที่ ร่างกาย ไม่สามารถปรับตัวเมื่อเจออากาศร้อนๆได้ถ้าเราพบเห็นวิธีการที่เราจะสังเกตได้ก็คือ ผู้ป่วยมีอาการก็คือเป็นลมตัวร้อนแต่ไม่มีเหงื่อ เบื้องต้นถ้าเราพบนะคะก็คือให้ดื่มน้ำเข้าสู่ที่ร่มและสุดท้ายก็คือโทร 1669 ค่ะด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ค่ะ
ค่ะ เพลงไพเราะที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านในวันนี้ก็คือเพลงลาวครวน ซึ่งเป็นเนื้อร้องอยู่ในเรื่องลิลิพระนอง ขับร้องโดยคุณอภัยเหมือนชู ขอเชิญท่านรับชมรับฟังได้ค่ะ
โอ้พระชนนี ชนนีตีแม่นสวง จะสู้ สวง เสียว รู้สึก ระลึก ถึง ในทุกดิตุรง ดิตุ นทรงรำพึง ให้โศก ตึง ถึง ดู ผู้หรือไทย ร้อยผู้หรือจะสู้ หรือจะสู้ของเมียตน เมียร้อยคน หรือจะเข้า แม่ ได้ แม่อยู่เย็นนะ อยู่เย็นไม่เห็นใคร หรือจะไป สู่ นอน ก่อนจะดี ที่ ลอง กำลังสัตว์ เป็นโรคสัตว์ เงินคืน มีเสียง เสริมคุณพระบำรุง บำรุงประชาชี ให้เป็น ที่เกษมสุข สืบไป โอ้บอกคิด ยิ่งคิดยิ่งขัดข้อง ครั้น จะจร หรือก็ห่วง นคร ใหญ่ ราชคืน ก็แคลงคนใหญ่ไทย ว่าท่าน ไทย รามราชา ปราชา ไทย